เปตรา <coughs> เขาดูทีมไฟก่อนดิ โอ้โห เอาจริงป่ะ กระโดดแผนได้ละเอ้ยจะเจอคนที่มาก่อน เอ้ยจะว่าไป กูติดหนึบเลยมึงไปไหนไปด้วย <laughs> ที่ไฟเป็นหน่วยอเวนเจอร์ครับ <laughs> เจ็บสี่เจ็บถึงซวงเลยดูกี่ตัว4 3 4 5ตัวนั่นน่ะโดนหมดเลยอะ เจ็บสิ มันจะมีคนนึงมาล่อฝั่งนี้แล้วมันก็จะพุ่งออกมา <coughs> นั่นก็ว่าแล้วเห็นไหมโอ้เดาง่ายจะตาย แต่ถามว่าเดาง่ายแล้วทำอะไรได้ไหมไม่ได้อะ <coughs> มันไม่เหมือนกับเกมอื่นที่ว่ารู้แล้วแก้ได้คือบางครั้งอะรู้ก็แก้ไม่ได้ <coughs> แก้ไม่ได้ในที่นี้คืออะไรแก้ไม่ได้เพราะมันต้องใช้จำนวนคนมากกว่าหนึ่งอะไรไง เห็นไหมฉีดทีเดียวอ่ะ มันจะตายกัน2ตัวแต่เมื่อกี้อาร์เธอร์มันมี2ตัวใช่ป่ะตรงนั้นอ่ะแต่มันผมฆ่าได้ไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำ ไปซับมาเอ้าทีมไปแตกหมดเลย โอ้โหทีม ไว้ว่าเขาไม่ได้กูเป็น support กูอยู่ด้านหลัง มาอยู่แนวหน้าหมดเลยเพราะไอ้ไฟเราเนี่ยจะมีสักกี่คนที่มันไอ้นี่ได้ <coughs> มันจะล่อกูเข้าไปอย่าหวัง อาเธอร์นี่มันก็กัดกูจริงๆเพราะมึงแค้นใช่ไหมมึงแค้นกูใช่ไหมตั้งแต่เริ่มเกมมันเนี่ย4ตัวมึงกูโดนกูหมดเลยเนี่ยมึงก็กลับสิกลับไป อย่าให้กูต้องพูด กลับไปซะ มึงสู้กูไป ไม่ไหวแล้วนะ ทีมเอาไปแตกโง่ๆอย่างนี้ได้ยังไงวะ ไม่ไหวแล้วนะ <coughs> กูบวกไม่ได้มึงต้องบอกให้กูแล้วมึงก็อยากไปแตกก็โง่สิวะ <coughs> เห็นคุมะเมื่อกี้กูใจแป้วเลยอะ <coughs> จะวาร์ปอีกรอบนะเว้ย เฮ้ย อะไรมาสองแล้วไงโอ้ยมาสองแต่มึงมาเอาเธอมาด้วย ชิบหาย ปึ๊บโดนหนึ่ง พุ่งไม่ได้ <coughs> พูดเหมือนพิสูจน์โอ้ชัดเจนวะมึงจะกล้ากูให้ได้ นี่มึงเค้นกูตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเกมเลยกูบอกตรง ตุ้ม เมื่อกี้มันยิงโดนตัวมันไม่รับเป็น damage วะ เก็บอีกหนึ่ง อย่างง่ายดาย บอกเลยคะแนนที่ได้มาทั้งหมดอะ damage กูล้วนๆ ชนะอันนี้หรือเปล่าไม่สนนะบอกเลย ชนะไม่ก็ถอยสู้ไม่ได้ก็ถอยสิวะ เจ็บถึงซวงเลยฝั่งนู้นอะ ตั้งแต่เริ่มเกมละมันคือจุดยุทธศาสตร์ในการปล่อยของไงเว้ย โอ้มันเจ็บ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 ถึงซวง โอ้โห ดาบมึงได้7 เล่มนะเว้ยเอ้าไม่ได้มึง reload เร็วมาก เฮ้ยมันมีของมาแล้วมันมาแล้วมันก้าวมาไม่ไหน แล้วฉี่ที่มึงหัวแตกเลย <coughs> กูไม่ออกไปโง่อย่างนั้นหรอกแหม อีกฝ่ายมีตัวระยะไกล2 ตัว เก็บมัน มึงคิดว่าเมื่อกี้กูโดนเหรอระยะนั้นถามจริง <coughs> ก็เข้าบวกก็วะ ชัดเจนเอาเรสเกล พุ่งหมัดไปเต็มที่ ไม่มีซับให้ด้วยบอกเลยในระยะนั้นน่ะแล้วก็พาไปสักพักนึงอ่ะไม่มีแต้มซับขึ้นมา ขอคิวหน่อย มันเก็บกูแล้วมันจะมาอีกแล้วถ้ามันเกิดมามึง มันจะปืนระเบิดมาพลีชีพแน่ๆ10ตีตื้นแล้วโว้ย <coughs> ด้านหลัง เมื่อกี้เป็น นารูตอนเปล่าวะ นารูตอนมาเข้ามันสบายอยู่แล้วนี่ วงเล็บถ้ามันมากับเพื่อนนะ แต่กูก็ยิงนารูตอนอยู่นี่เลย เมื่อกี้มันตัวอะไรวะสกายลาร์ก เจ็บ เจ็บถึงซวงแน่กูบอกเลย นิวตันก็นิวตันเซลก็ทีทีเดียวเกือบดับเลย แล้วก็ศูนย์สองแล้วก็แตกแล้ว แล้วไงวะ เข้าใจแล้วเปิดเพลงที่มีความยาว1 ชั่วโมงจะเพลงเดียวกันหมดเลย <coughs> เสร็จอีกตัวหนึ่งทำไมเลือดมันน้อยปกติแล้วออร่า damage ต่อคนมันน้อยนะเว้ย แสดงว่า มันเจ็บแสบไปสิแค้นกูสิเอ้ย โอ้โหดูดิ ไหลเป็นน้ำเลย จริงดู damage เลือดมันไม่ดูมันก็คงไม่เท่าไหร่เนาะ อะไร อะไรครับ นั่นแหละเป็นอะไรครับ ไม่แปลกใจถ้าเกิดคนจะเกลียดกู <coughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับเอ้ยยิงซับไปตั้งเยอะทำไมไม่ขึ้นไม่แปลกใจอ่ะ ปืนคนอะมันแรงกว่าหุ่นยนต์อีกถ้าเกิดว่าใครรู้ทริคดีๆนะระเบิดหุ่นแล้วเข้ามาใกล้ๆผมเอาปืนไอ้เนี่ยมาสักสองคนยัดใส่ก็แตกแล้วเอาจริงง่ายมากเลย5 นัดก็แตกแล้วเอาจริง กูจะบอกทำไมเนี่ย damage มึงไหลเป็นน้ำก็จริงแต่ มึงยิงโดนไหมล่ะ <laughs> คือถ้ายิงโดนมันก็ไหลแต่ถ้ามันยิงไม่โดนมันก็ไม่ไหลไหม ไปช่วยอาร์เธอร์ก่อนแป๊บ ปกติผมจะเล่นเดี่ยวเห็นไหมล่ะยิงเดี่ยวเลยแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ ไปด้วย อะไรวะ นั่นแหละ มันเจ็บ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  โอ๊ยมันหนามันหนากูหนีเลย <laughs> มันหากูหนีเลย มันหนาเกินยิงไม่เข้าเนี่ย โอ้โห มันเน้นในร่างคนในการสู้ผมแล้ว ไอ้พวกนี้มันฉลาดเว้ย <laughs> ไม่สิเขาเรียกประสบการณ์ในการต่อสู้สิ อือหือ ถอย หน่วย ไม่ผิดหวังกับเขาคนนี้ครับเอ้ยนำอยู่2แล้วนำอยู่1 อย่าไปแตก แตก มันแรงก็จริงอ่ะแต่มันหลบง่ายถ้าเกิดเป็นออโรร่านะ damage โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยคน damage คนก็เข้า damage ไอลาเวสเกลก็เข้าแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มีเรดาร์ขึ้นหรือว่ามันถูกซ่อนหรือยังไง ไม่เห็นเลยนะ หรือว่าคือเนี่ยผมคือยอมรับเลยว่าก่อนที่จะไปอะใช่ โอ้ยิงช้าไปวะ เฮ้ยนำ3แล้วอีซีซีกลับบ้านกลับบ้านทุกคนกลับบ้านนำสีกลับบ้าน กลับบ้านโว้ย มึงอย่าออกไป ออกไปตัวเดียวช่างแม่งก็แตกคนเดียวนั่นแหละ เนี่ยแตกเห็นไหมบอกให้กลับบ้านไงไม่เชื่อพาเหล่ามึง กลับบ้านกูบอกให้กลับบ้านสองตัวก็แตกแล้วตัวกูก็บางบาง8 7จะเอาไปแตกแล้วเว้ย นี่อะ โอ้โห บอกเลยตัวกูบางบางแล้วเมื่อกี้มึงก็บอกให้กลับกูบอกให้กลับบ้านมึงไม่กลับยอมรับเลยผมอะ โอ้ โอ้รีเลียงแล้วเหรอ ก็สมควรได้ <laughs> มันสมควรได้อยู่แล้วเว้ย ในจังหวะนี้กูสมควรได้อยู่แล้ว โอ้บางตัวก็ออกไปตายแบบดื้อๆ